นิทานเรื่องกำเนิดปลาดาว นานมาแล้วตั้งแต่ครั้งที่ท้องทะเลยังมีสัตว์อาศัยอยู่เพียงไม่กี่ชนิด ในคืนที่มืดแสนมืดคืนหนึ่ง บนฟ้าไม่มีพระจันทร์ออกมาทักทายเหมือนเช่นเคยจึงมองเห็นดาวน้อยใหญ่ส่องแสงระยิบระยับเต็มท้องฟ้า ช้างฝูงหนึ่งกำลังพากันเดินเล่นอย่างเพลิดเพลินใจหลังจากอาหารค่ำ ลูกช้างน้อยๆตัวหนึ่งแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ท่ามกลางทะเลดวงดาวทั้งหมดนั้นมีอยู่ดวงหนึ่งเป็นดาวที่ดวงใหญ่สวยงามกว่าดาวดวงอื่นๆ แล้วลูกช้างน้อยก็พูดว่าฉันอยากขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อหยิบดาวดวงนั้นลงมาช้าง ทุกตัวเห็นด้วยกับเธอ พวกเขาจึงช่วยกันคิดหาวิธีเอื้อมขึ้นไปให้ถึงดวงดาวอย่างหนัก คิด คิด คิดจนปวดหัวกันไปเลย ในที่สุดลูกช้างก็พูดขึ้นว่าฉันรู้แล้ว ตามฉันมา เราจะไปที่หน้าผาสูงกัน เพื่อขึ้นไปให้สูงที่สุดฝูงช้างพากันเดินขึ้นไปบนหน้าผาที่สูงชันที่สุด ซึ่งหน้าผานี้ชะโงกยื่นล้ำไปบนท้องทะเล ลูกช้างพูดว่าเราต้องยืนบนหลังกันนะขี่คอกันให้สูงเลย และแล้วภาพที่เกิดขึ้นก็คือ มีช้างตัวหนึ่งยืนอยู่บนหลังของช้างอีกตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งต่อกันขึ้นไปเรื่อยๆ โดยมีช้างน้อยอยู่ชั้นบนสุด แล้วเธอยื่นงวงออกไปแตะดวงดาวได้สำเร็จ ดู ดูนี่สิเห็นไหม ฉันจับดาวได้แล้วช้างน้อยร้องอย่างดีใจ วินาทีนั้นเอง ดวงดาวก็พลัดหล่นลงไปในทะเลโอ ไม่นะ ฉันทำดาวหล่นน้ำไป ดาวจมน้ำไปแล้ว ในทะเลปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งเห็นดาวสวยงามตกลงมา มันรีบว่ายน้ำตรงเข้ามาทันที เจ้าปลาฮุบกินเอาดวงดาวเข้าไปในท้อง แล้วทันใดนั้นเองตัวของเจ้าปลาก็ค่อยๆหดเล็กลง หดเล็กลง ส่วนครีบ หัว และหางก็แหลมขึ้น และกลายเป็นรูปร่างเหมือนดาวไปเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในท้องทะเลก็จึงมีปลาดาวมาจนถึงหมัดสระอุกวันนี้